ผมว่ารอบนี้เนี่ยมัน จะเกิดโมเมนตัมทางการเมืองใหม่เลย ใหม่กว่า2ครั้งที่ผ่านมาที่โหวตคุณ
ครับ
เศรษฐา
แพทองธารกับเศรษฐานะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยขั้วการเมืองพรรคการเมืองมันแข็งแรง มันชัดมันมีเจ้าของมันมีธงชัดเจนแต่รอบนี้มันพรรคแตกหลายจุดนะ
ครับ
ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้แค่จับตาพรรคเพื่อไทย
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ นะครับชาติไทยพัฒนานะครับหรือแม้กระทั่ง พรรคลุงป้อมพรรคผู้กองก็ตามเนี่ยผมว่ารอบนี้มันจะเป็นการโหวตเพื่อส่งสัญญาณทางการเมืองว่าเลือกข้างเลือกขั้วตรงไหนมันจะนำไปสู่การจัดระเบียบการเลือกตั้งรอบหน้าด้วย
ครับ
นะครับฉะนั้น วันนี้ก็เหมือนคาดการณ์กันล่วงหน้านะอันนี้ก็จะเป็นขั้วรัฐบาลหน้าด้วยนะมันอาจจะไปสู่ตรงนั้น
คิดว่านี่จะเป็นภาพจำลองของขั้วรัฐบาลครั้งหน้าไหม
โมเมนตัมมันไปแบบนั้นมันจะไม่ใช่แค่โหวตเอาคุณอนุทินมานะอย่างเดิมคุณอนุทินบอก286แต่เมื่อเช้าเลื่อนวาระแก300กว่า นี่ไปลุ้นกันว่าจะถึง313หรือมากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ย
313 ครับ
มันจะบอกสัญญาทางการเมืองหลายอย่างทีเดียวนะครับ
ครับผมครับ ในขณะที่มันก็มีบางกระแสนะฮะในมุมหนึ่งผมคิดว่าเขาก็อยู่ท่ามกลางการตัดสินใจที่ในมุมหนึ่งก็ยากเหมือนกันคือ พรรคประชาชนหรือว่าพรรคส้ม จะเลือกทางไหนก็ดูจะมีคนผิดหวังไปเสียหมดถ้าเลือกเพื่อไทยก็มีคนด่า
ครับ
ถ้าเลือกภูมิใจไทยก็มี voter เขาที่อกหัก
ครับ
เหมือนกัน นอกจากสองทางนี้มันมีอีกทางหนึ่งตอนแรกที่เคยได้ยินมานะฮะคือไม่โหวตใครเลยเป็นไปได้ไหมในทางเลือกนั้นณวันนี้เขาคงไม่นะฮะแต่ผมอยากทราบว่าถ้าเขาเลือกทางนั้นมีข้อดีข้อเสียไง
คือถ้าเลือกทางนั้นการไม่เลือกใครคือการเลือกใคร เพราะเนี่ยนะครับถ้าพรรคประชาชน ไม่ตัดสินใจ นะครับในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย นะครับหรือว่าในวันพุธโทษทีในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับแต่จริงก็รู้มาตั้งแต่วันอังคารแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยเนี่ยนะครับ ลากข้ามวันที่9ไปเอานี้ว่า
อืม
เพราะเห็นกระดานคุณทักษิณจบแล้ว
อืม
ทีนี้จะเกิดอาการไหลของบรรดาพรรคร่วมรวมกระทั่งพรรคเพื่อไทย และเสียงเนี่ยนะครับที่จะมาสนับสนุนคุณอนุทินเนี่ย มันจะได้เกินครึ่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งพรรคประชาชน มันจะไม่เหลือเนี่ยนะครับ MOA 4 เดือนเรื่องประชามติ
อืม
นะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นกระดานทางการเมืองมันเห็นกัน
อืม
นะครับส่วนข้อตกลงดีลยังไงอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความที่ พรรคเพื่อไทยคิดเกมอื่น นะครับคือถ้าไปเสนอประเด็นสุดท้ายตั้งแต่แรกเนี่ย นะครับทันทีที่แถลงนโยบายเสร็จเนี่ยเลือกคุณชัยเกษมเนี่ยและยุบสภาทันทีเนี่ย จะทำให้พรรคประชาชนเนี่ยตัดสินใจยากลำบาก
ใช่
แต่เดิมเนี่ยนะครับให้สรวงบอกว่า4 เดือนไม่พอขอ6 เดือน
อืม
ต่อมาก็4 เดือนรับได้ต่อมา 2-3 เดือนก็พอ นะครับ
สั้นกว่านั้นก็ได้
ทีนี้นะครับแล้วจนกระทั่งว่านะครับยุบทันที
เริ่มพูด อ่า
นะครับเป็นปุ๊บยุบปั๊บเนี่ย
อืม
แต่ว่า คุณชัยเกษมเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครสำคัญ
ครับ
วันที่มาเจรจาก็ตอบกับสื่อมวลชนว่าทำไมไม่ไปบอกเขาไม่ชวน ผมเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่ง ขนาดเมื่อวานเนี่ยครับอัดคลิปแล้วประกาศพร้อมเป็นนายกและพร้อมจะยุบสภาทันที ผมก็เป็นเพียงแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง แล้วในระหว่างก่อนหน้านี้พูดเรื่องอัศวินม้าขาว นะครับเขาไม่ตั้งใจผมหรอกนะครับก็จะมีอัศวินม้าขาว อัศวินม้าขาวคนก็นึกหน้าพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะเจรจาเอาคุณชัยเกษมจริงหรือเปล่าเพราะคุณชัยเกษมจะต้องพาไปเดินสายไปตกลงรับปาก นะครับเพราะว่าเป็นคนปฏิบัติแต่ว่าคุณชัยเกษมเนี่ยถูกเนี่ยนะครับตามมาในวันที่ นะครับกระแสสังคมมันอื้ออึงไปแล้ว แล้วมาพูดข้อเสนอเมื่อสายกันไปเสียแล้วคือความไม่อยู่กับร่องกับรอยไอ้พรรคประชาชนมันมีประสบการณ์ตอนพิธาเนี่ยเพราะว่าเป้าจริงๆนั้นเนี่ยนะครับก็คือนะครับคือการข้ามขั้ว เพราะเนี่ยนะครับในระหว่างทางเนี่ย นะครับที่ไม่สามารถรวบรวมเสียงสวได้เนี่ย ก็มีการเสนอจะเอาภูมิใจไทยเข้ามาร่วมจะทำให้เสียงเกินครึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าพรรคที่ยืนขวางก็คือพรรคเพื่อไทย นะครับนี่วงเจรจาเนี่ยมาอธิบายความกันหมด ทีนี้ พอตบัดสัตว์ข้ามขั้วเนี่ย ก็พรรคแรกที่พรรคเพื่อไทยไปเจรจาก็คือภูมิใจไทย เห็นไหมเขามีแผลใจกันเรียงกันตามลำดับคือทั้ง นะครับพรรคประชาชนมีแผลใจทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทย
ครับ
นะครับก็คือมีบาดแผลด้วยกันทั้งคู่
ครับผม
แต่ว่าไอ้นู่นมันแผลใหม่กว่าไง